สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้เรื่องการหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ โดยการตั้งคูณ วันก่อนคุณครูสอนเรื่องการคูณเลข1หลักกับเลข4หลักใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาดูว่าการคูณเลข2หลักกับเลข2หลัก เรามีวิธีการหาคำตอบอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดู จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะก็คือ นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณได้ค่ะ เรามาดูเนื้อหานะคะ ก็คือการหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลัก โดยการตั้งคูณทำได้โดยกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักนะคะ และก็นำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง โดยเริ่มจากหลักหน่วยและหลักสิบตามลำดับค่ะ แล้วนำผลคูณที่ได้นะคะ มารวมกันนะคะ ถ้านักเรียนยังนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนดูนะแม่บริจาคดินสอ 13 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง แม่บริจาคดินสอสีทั้งหมดกี่กล่องนะคะ ดินสอสีเนี่ยทั้งหมดตั้งอยู่ 13 กล่องนะคะ ในกล่องเนี่ยมีดินสอ 12 แท่ง ดังนั้น 1 กล่องมี 12 แท่ง กล่องที่2ก็มี 12 แท่ง เราคำถามถามว่าแม่บริจาคดินสอทั้งหมดกี่แท่ง ดังนั้นเราต้องเอาดินสอมานับถูกไหมคะ ดังนั้นถ้านักเรียนจะนับนะคะ นักเรียนต้องนับทั้งหมดเท่าไหร่คะ นับทั้ง 13 กล่องเลย ต้องเอาสีออกจากกล่องมานั่งนับ นั่งนับ ดังนั้นนักเรียนเสียเวลาแย่เลย เราก็เลยใช้วิธีการอะไรคะ คูณนะคะ เพราะว่าการคูณกับการบวกเนี่ยมีลักษณะคล้ายกันก็คือ การบวกก็คือการถ้านักเรียนใช้วิธีการบวกนักเรียนต้องนำสีทั้ง 13 กล่องนะคะ มาบวกกันเท่าไหร่คะ 12 ครั้งถูกไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะเสียเวลามากเลย แต่ถ้านักเรียนใช้วิธีการคูณนะคะ การคูณก็คือการบวกครั้งละเท่าๆกันนั่นเอง จำนวนครั้งที่บวกเราก็เป็นยังไงคะ อันนี้คือจำนวนกล่องถูกไหมคะ ดังนั้นกล่องหนึ่งมี 12 แท่ง นักเรียนก็จับมาคูณกันได้เลยค่ะ ดังนั้นวิธีการคิดนะคะ เรามาดูนะว่าจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักคูณกัน เราจะมีวิธีการคิดอย่างไรเป็นอันดับแรก นักเรียนดูนะขั้นตอนที่1นะคะนักเรียนตั้งเลยค่ะ12นะคะก็คือกล่องละ12แท่งคูณด้วย13กล่องนะคะเราก็ใช้เครื่องหมายคูณนะคะนักเรียนดูวิธีการวางเลขนะคะก็คือตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลัก10ตรงกับหลัก10นะคะจากนั้นนักเรียนดูนะตัวคูณของเราก็คือ1กับ3ใช่ไหมคะก็คือ13ดังนั้น1กับ3ก็คือ10กับ3นั่นเองค่ะ13ตัวนี้ก็คือ10บวกกับ3ถูกไหมคะดังนั้นวิธีการคิดนะคะเราก็ใช้3นะคะเป็นตัวคูณก่อนนะคะ3อยู่ในหลักหน่วย3จะเป็นตัวคูณนะคะก็คือ เราใช้3เนี่ยไปคูณ12ค่ะนักเรียน3คูณ12หรือ12คูณ3นั่นเองค่ะดังนั้น3คูณ2เราจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ36ถ้านักเรียนดูสูตรคูณนะคะก็คือสามารถดูสูตรคูณแม่3หรือแม่12ได้เลย3คูณ12จะได้36ตรงนี้เราก็จะได้คำตอบก็คือ6ก่อนนะคะเพราะว่า3เนี่ยไปคูณ2จะได้6ต่อไป3เนี่ยก็จะไปคูณ1เหมือนกันนะคะเหมือน12คูณ3อะค่ะ3ไปคูณ1ก็ได้ผลลัพธ์3ดังนั้นตรงนี้นะคะเราหมายความว่า12เนี่ยคูณกับเท่าไหร่คะคูณด้วย3จะได้36ค่ะนักเรียนหรือ3คูณ12จะได้เท่ากับ36ค่ะต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่2ยังไม่เสร็จนะคะขั้นตอนที่2เราก็ตั้งเลขเหมือนเดิมค่ะนักเรียนก็คือ ตั้ง12คูณด้วย13นะคะจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ12คูณ13ก็คือ10กับ3เหมือนเดิมใช่ไหมคะจากนั้นเราตั้งไว้เหมือนเดิมนะจากนั้นตอนนี้3มีหน้าที่คูณเสร็จแล้วต่อไปตัวที่เรามาคูณต่อไปเราก็ต้องเป็น1ใช่ไหมคะ1ก็ต้องคูณไปอย่างนี้เหมือนกันคูณไขว้1ตัวนี้มีค่าเท่ากับ10นะคะเมื่อกี้เราใช้3เป็นตัวคูณแล้วต่อไปเราใช้10เป็นตัวคูณบ้าง10คูณ2นะคะนักเรียนดังนั้นเราก็คือ10คูณ12นั่นเองค่ะ10คูณ12นะคะก็เหมือนกับ1คูณ12อะค่ะแล้วเราค่อยเพิ่ม0ทีหลังนักเรียนจำได้ไหมถ้าเราคูณตัวเลขที่มี0นะคะหรือตัวเลขที่มี10นะคะให้นักเรียน นะคะไม่ต้องเอา0มาคูณนะนักเรียนสามารถ เอา10เนี่ยคูณกับ12เวลาเราคูณเราก็เอา1เนี่ยมาคูณกับ12แล้วค่อยใส่0ทีหลังได้นะคะดังนั้นจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ120นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ1คูณ2ตรงนี้ให้เป็น0ไว้ก่อนเพราะว่า ตรงเนี้ย10เป็นตัวคูณใช่ไหมคะดังนั้นตำแหน่งตรงนี้เราก็ใส่0ไว้ก่อนใช่ไหมคะ2คูณ1ได้2 2ตรงนี้เป็น0ก่อนนะคะ2คูณ1ได้2แล้ว1ก็คูณ1ตัวนี้นะคะ1คูณ1ก็ได้1นักเรียนก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะจากนั้นนักเรียนก็นำผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์ตรงนี้นักเรียนเอาไปบวกกันนะคะจับไปบวกกันนะขั้นตอนที่3นะคะ ขั้นตอนที่3นักเรียนดูนะ คุณครูตั้งโจทย์เหมือนเดิมนะคะก็คือตรงนี้นะตรงนี้เราได้36 36มาจากตรงนี้เป็นบรรทัดแรกนะคะต่อไปบรรทัด2เราก็ได้120 120ตรงขั้นตอนที่2นะคะแล้วเราก็จับมาบวกกัน2บรรทัดนี้เราจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ6บวก0ได้6นะคะ ต่อไป3บวก2ได้5 1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเลยดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ156นั่นเองค่ะถ้านักเรียนสามารถสรุปคำตอบได้ดังนี้ก็คือจะได้12คูณ13มีค่าเท่ากับ156นั่นเองค่ะนักเรียนเดี๋ยวถ้านักเรียนยังงงนะคะนักเรียนไปดูตัวอย่างข้อที่2กันเลยค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่2นะคะตัวอย่างข้อที่2ก็คือจงหาผลคูณของจำนวน32คูณด้วย14นะคะเอ๊ะทำไมครูต้องทำให้ดูทั้งซ้ายและขวาคะเพราะว่าคุณครูจะให้นักเรียนดูว่าถ้าคุณครูตั้ง32คูณด้วย14หรือตั้ง14คูณด้วย32นักเรียนคิดว่าคำตอบของเราจะมีค่าเท่ากันหรือไม่นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบหน่อยค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำตอบเท่ากันหรือเปล่าอ่ะเรามาคิดทางด้านซ้ายมือก่อนเลยค่ะนักเรียนดูนะคุณครูให้32คูณด้วย14ค่ะ จากนั้นนะคะ32คูณด้วย14นักเรียนดูนะ4ต้องไปคูณอะไรก่อนเป็นอันดับแรกคะ4ต้องไปคูณ2นะคะ จับ4ไปคูณ2เลย4ไปคูณในหลักหน่วยก่อน4คูณ2ได้ผลลัพธ์เท่ากับ8นะคะเห็นไหมวางเลขให้ตรงหลัก4คูณ2ได้8ต่อไปเมื่อ4คูณเสร็จแล้ว4ยังคูณไม่จบนะคะ4ต้องคูณให้ครบทุกตัวดังนั้น4ต้องไปคูณ3ในหลัก10นะคะ4คูณ3ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ไปดู4คูณ3ได้12 12ก็คือตั้ง1กับ2นะคะ เป็นไงคะบรรทัดนี้เป็นผลคูณของอะไรคะของ4ใช่ไหม ครูลบนะคะ ต่อไปยังคูณไม่จบ ต่อไปยังคงเป็นเท่าไหร่คะ 1 นะคะ เมื่อกี้เราแยก ถ้าเราแยกเราก็จะเอา 10 กับ 4 ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามีหน้าที่ 1 1 ต้องไปคูณ 1 ตัวนี้อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 1 10 นะคะ ดังนั้น 1 ตัวนี้นะคะ ตรงหลักหน่วยนักเรียนต้องใส่ 0 ไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเรียนใส่ 0 เสร็จนักเรียนก็นำ 1 ขึ้นไปคูณตรงหลักหน่วย 1 คูณ 2 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2 ต่อไปยังไม่จบนะคะ 1 ต้องคูณ 2 เสร็จแล้วต้องไปคูณ 3 ที่หลัก 10 นะคะ เราต้องคูณให้ครบทุกตัวนะ 1 คูณ 3 ได้ 3 นักเรียนก็จับมาวางได้เลย 1 คูณ 3 ได้ 3 ดังนั้น บรรทัดนี้คือผลคูณของ 10 นั่นเองค่ะ เป็นผลลัพธ์ของการคูณด้วย 10 นะคะ จากนั้นนักเรียนก็จับมาทำไงคะ บวกกันค่ะ ผลลัพธ์ 2 บรรทัดนี้นะคะ ผลคูณของ 4 กับผลคูณของ 10 นะคะ จับมาบวกกันนักเรียนก็นำ8บวก0ได้ 8 2บวก2ได้ 4 1บวก3ได้ 4 นะคะ ดังนั้นเราสรุปคำตอบได้ดังนี้ค่ะ ก็คือตอบ 448 ค่ะ เอ๊ะ เป็นไงคะ งงไหม ถ้านักเรียนยังงงอยู่นักเรียนมาดูตัวอย่างด้านขวามือของคุณครูนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูทายนะว่าคำตอบจะออกมาตรงกันหรือเปล่า เพราะคุณครูบอกแล้วว่าการคูณเนี่ยมีสมบัติการสลับที่ถูกไหมคะ ดังนั้น 14 คูณด้วย 32 นะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ นำ2เนี่ยในหลักหน่วยขึ้นไปคูณ 4 ได้เลยค่ะนักเรียน 2 คูณ 4 ได้ 8 ค่ะ 2 คูณ 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 ค่ะ เป็นไงคะ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการ 2 คูณด้วย 14 ค่ะ หรือ 14 คูณด้วย 2 นะคะ 14 คูณด้วย 2 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 28 ค่ะ อันนี้ 2 ได้ทำการคูณเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป 3 นะคะ ตัวนี้จะเป็นการคูณด้วย 3 นะคะ 3 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 30 ดังนั้นตรงนี้เราต้องใส่อะไรก่อนคะ ช่วยคุณครูตอบหน่อย เก่งมากค่ะ เราต้องใส่ 0 ก่อน เพราะ 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 นะคะ ต่อไปถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนก็จับ 3 ขึ้นไปคูณ 4 ก่อนเลย 3 ต้องไปคูณหลักหน่วยก่อน เราจะคูณจากด้าน ไหนก่อนคะ ด้านขวาก่อนนะ แล้วก็มาซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราจะคูณจากหลักหน่วยไปยังหลักสิบไปยังหลักร้อยเรื่อยๆนะคะ3คูณ4ได้12นะคะ ได้12 3คูณ4ได้12เป็นเลข2หลักนะ ก็ต้องตั้ง2ทด1นะคะ ทด1บนเลข1นะ งงไหม3คูณ4ได้12ตั้ง2ทด1งงไหมคะ ไม่งงนะ ต่อไปเมื่อ3คูณ4เสร็จแล้ว3ก็ต้องคูณ1นะคะ3คูณ1ได้3นักเรียนดูสูตรคูณนะ3 1 3อะค่ะ3คูณ1ได้3บวกที่ทดอีก1เป็น4ดังนั้นตรงนี้ของเราก็ต้องเป็น4ถูกไหมคะ แล้วยังไงคะจบหรือยัง ยังไม่จบนะคะนักเรียนต้องเอา ผลคูณของ2บรรทัดนี้มารวมกันนะคะจับมารวมกันเราจะได้ผลลัพธ์ของคำตอบข้อนี้นะคะ8บวก0ได้8 2บวก2ได้4 4ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาได้เลยนะคะดังนั้นเราข้อนี้เราก็เลยตอบก็คือ448เป็นไงคะคนที่ตอบคุณครูเมื่อกี้หาคำตอบได้หรือยังว่า32คูณ14หรือ14คูณด้วย32มีคำตอบที่เป็นยังไงคะเหมือนกันค่ะนักเรียนคำตอบของเราออกมาเท่ากันนะคะเป็นไงคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อที่3กันนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่3นะคะตัวอย่างข้อที่3จงแสดงวิธีหาผลคูณของ34คูณด้วย47นะคะ เป็นไงคะ34คูณด้วย47กับ47คูณด้วย34นะคะเหมือนกันค่ะนักเรียนเราสามารถสลับที่การคูณได้นะคะคำตอบของเราก็ สามารถเดาคำตอบได้เลยว่าคำตอบต้องออกมาตรงกันแน่นอนแต่ถ้านักเรียนไม่เชื่อนักเรียนช่วยหาคำตอบคุณครูได้เลยค่ะ เรามาทำด้านซ้ายมือก่อนนะคะ34คูณด้วย47นะคะสิ่งแรกเลยก็คือนำ7มาคูณด้วย4ค่ะ7 4เท่าไหร่คะนักเรียน7 4 28ตั้ง8ทด2นะคะงงไหม7คูณ4ได้28ตั้ง8ทด2นะคะต่อไปเมื่อ7คูณ4เสร็จแล้วนะคะ7ก็ต้องมาคูณ3เหมือนเดิมค่ะ7คูณ3 7 1 7 7 2 14 7 3 21 21บวกที่ทดอีก2 21และ22 23นะคะได้23เราก็ตั้ง3นะคะ แล้วก็ตั้ง2นะคะก็คือตั้ง22 23นั่นเองค่ะจากนั้นยังไม่เสร็จนะคะ เราก็ ตอนนี้7คูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปหน้าที่ต่อไป ตัวคูณต่อไปก็คือ 4 ตัวนี้ค่ะ 4 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 40 นะคะ ดังนั้นตรงนี้เราต้องใส่ 0 ก่อนนะคะ เพราะว่า 4 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 40 เราก็ต้องใส่ 0 ที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ต่อไปเมื่อเราใส่ 0 เสร็จแล้วเราก็จับ 4 ขึ้นมาคูณ 4 ในหลักหน่วยนะคะ 40 ตรงนี้มาคูณ 4 ที่หลักหน่วย 4 คูณ 4 ได้ 16 นะคะ เราก็ตั้ง 6 นะ เราก็ตั้ง 6 แล้วก็ทดที่ 1 นะคะ ดังนั้น 2 ตัวนี้เราใช้เรียบร้อยแล้วเรากาทิ้งเลยเมื่อกี้นะคะ เพื่อกันลืมนะเรานักเรียนก็ขีดออกได้เลย ต่อไป 1 ตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราเพิ่ง4คูณ4ได้ 16 ตั้ง 6 ทด 1 นะคะ ต่อไปเมื่อ4คูณ4เสร็จแล้ว 4 ก็ต้องคูณ 3 ต่อนะคะ4คูณ3 4 1 4 2 8 4 3 12 12 บวกที่ทดอีก 1 เป็น 13 ค่ะนักเรียน ดังนั้นเราก็วางได้เลยคือ 13 จากนั้นนำผลลัพธ์นะคะนำผลลัพธ์มาทำอะไรกันคะนำผลลัพธ์ที่ได้นะคะมาบวกกันนะคะนักเรียนจับมาบวกกันเลย8บวก0ได้0ได้8นะคะ3บวก6ได้9 2บวก3 2บวก3ได้5ต่อไปนะคะ1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาได้เลย เราก็เลยสรุปคำตอบได้ว่า34คูณด้วย47มีค่าเท่ากับ 1,598 นะคะ 1,598 นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ นักเรียนมาดูขวามือนะคะ ว่าเราจะหาคำตอบได้ตรงกันหรือเปล่านะคะเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็เป็น4คูณ7นะคะ4 7 28 ตั้ง8ทด2ค่ะนะคะครูจะไปอย่างรวดเร็วนะ ต่อไป4นะคะ ขึ้นมาคูณ4 4 4 16 16บวก2 16แล้ว17 18นะคะ18ก็ตั้ง1กับ8ได้เลยค่ะ ดังนั้นเราคูณได้เรียบร้อยนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะก็คือคูณด้วย4ก็คือ47คูณด้วย4ได้ผลลัพธ์เท่ากับ188ค่ะ ต่อไป อันนี้เราใช้แล้วเราก็กาทิ้งแบบนี้ได้เลย เพราะว่า2ที่ทดเนี้ยเมื่อกี้เราใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะงงถ้านักเรียนไม่กาทิ้งนะคะ ต่อไป3นะคะ ต่อไปเราจะจับ3 3มีค่าเท่ากับ30นะคะ ดังนั้นตรงนี้นักเรียนก็ใส่0ไว้1ลูกเลยนะคะ เพราะว่า3มีค่าเท่ากับ30แล้ว3ก็ขึ้นไปคูณ7นะคะ3คูณ7นะคะ3 7 21 21 ตั้ง 1 ทด 3 ทด 2 นะคะเราก็ทด 2 ไว้ข้างบนนะคะ 2 ข้างบนเรายังไม่ได้ใช้เราเพิ่งทดเมื่อกี้ ต่อไปเมื่อ 3 คูณ 7 เสร็จแล้ว 3 ก็ต้องไปคูณ 4 นะคะ อย่าลืมคูณให้ครบ 2 ครั้งนะคะ ทุกครั้งต้องคูณ 2 ครั้ง 3 คูณ 4 ได้ 12 12 บวก 2 เป็น 14 นะคะ นักเรียนก็ใส่เลย 14 นะคะ ต่อไปเมื่อเราได้ผลคูณของ 4 และก็ 30 แล้วนะคะ เราก็จับผลลัพธ์ที่ได้ หรือผลคูณนะคะที่เกิดจากการคูณด้วย 4 และคูณด้วย 30 นะคะ มาบวกกันนะคะนักเรียนจับมาบวกกันเลย8บวก0ได้ 8 1บวก8หรือ8บวก1ได้ 9 1บวก4ได้ 5 1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาได้เลยค่ะ จากนั้นสรุปคำตอบได้ว่า 47 คูณด้วย 34 ได้คำตอบก็คือ 1,598 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะสำหรับตัวอย่างข้อที่ 3 การสลับที่การคูณนะคะ เราก็ยังคงได้คำตอบที่เหมือนกันอยู่นะคะ เราไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้เลยค่ะ ต่อไปเราเดินทางมาถึงตัวอย่างข้อที่ 4 กันแล้วนะคะ ก็คือ จงแสดงวิธีหาผลคูณของ 24 คูณด้วย 36 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูจะนำวิธีการคูณทางด้านซ้ายและด้านขวามาให้นักเรียนดูว่ามันมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะคะ ก็คือเอา 24 คูณด้วย 36 นะคะทางด้านซ้ายมือ เดี๋ยวเรามาเริ่มคูณได้เลยค่ะ นักเรียนเหมือนเดิมค่ะนำ6นะคะนำ6ไปคูณด้วย 4 นะคะ6คูณ4ได้ 24 นะคะ ตั้ง 4 ทด 2 นะคะ ต่อไปเมื่อ6คูณ4เสร็จแล้ว 6 ก็ต้องไปคูณ 2 นะ นักเรียนเริ่มจำได้หรือยัง เพราะว่าเป็นตัวอย่างข้อที่ 4 แล้วนะคะ นักเรียนต้องแม่นและก็คล่องแล้วนะคะ6คูณ2นะคะ6คูณ2ได้ 12 12 บวกที่ทดอีก 2 12 แล้ว 13 14 เป็นไงคะ 14 นักเรียนก็เขียนมาวางได้เลยค่ะ ต่อไปเมื่อ6คูณเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใช้ 30 นะคะ 30 เป็นตัวคูณบ้าง 2 เมื่อกี้เราใช้แล้วนะคะ 2 ที่ทดตัวนี้นักเรียนก็กาทิ้งได้เลยนะคะ ต่อไป 30 ตัวนี้เป็นตัวคูณบ้าง 30 ตรงหลักหน่วยนักเรียนก็ใส่ 0 อย่าลืมนะ เมื่อเรานำ30 เป็นตัวคูณหรือหลัก 10 เป็นตัวคูณ หลักหน่วยตรงนี้นะคะต้องเป็น 0 เสมอนะ 3 อยู่ในหลัก 10 นะคะ มีค่าเท่ากับ 30 ดังนั้น 3 คูณ 4 3คูณ4ก็คือ30คูณ4นะคะ30คูณ4 3 4 12ตั้ง2ทด1นะคะนักเรียนตั้ง2ทด1จากนั้นเมื่อ3คูณ4แล้ว3ต้องคูณ2 3คูณ2ได้6บวกที่ทดอีก1เป็น7ค่ะดังนั้นตรงนี้ใส่เลข7นะคะเป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้6นะคะคูณได้คูณ24เราจะเกิดคำตอบก็คือบรรทัดแรกต่อไป3นะคะ3นี้มีค่าเท่ากับ30 3คูณ4และคูณ2นะคะเราก็จะได้คำตอบเป็นบรรทัดนี้จากนั้นนำคำตอบ2บรรทัดเนี่ยมาบวกกันค่ะนักเรียนนะคะก็คือ4บวก0ได้4 4บวก2ได้6 1บวก7ได้8นะคะคำตอบของเราก็คือ864นั่นเองค่ะ864นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านขวามือนะคะว่าเราได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่36คูณด้วย24นะคะเหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็คือ20นะคะอันนี้ครูอธิบายอีกครั้งนึงค่ะ20บวก4นะคะเราแยกเป็นก็คือ20บวก4นะ4ตัวนี้ก็จะเป็นการคูณนะคะ4ขึ้นไปคูณ6 4 6เท่าไหร่คะ4 6 24ค่ะตั้ง4ใช่ไหมคะ ทด2นะคะ ต่อไปเมื่อ4คูณ6แล้ว4ต้องคูณ3 4คูณ3ได้12 12บวก2เป็น14นะคะเราก็ใส่1กับ4ค่ะ ต่อไป4คูณ6 4คูณ3เรียบร้อยแล้วต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะก็คือ20ตัวนี้2ตัวนี้มีค่าเท่ากับ20นะคะก่อนที่จะ20ไปคูณต้องใส่อะไรก่อนเป็นอันดับแรกคะใส่0ก่อนถูกไหมคะเพราะว่า2ตัวนี้มีค่าเท่ากับ20นะคะต่อไปจับ2ขึ้นไปคูณ6 2 6 12ตั้ง2ทด1ใช่ไหมคะดังนั้น2ตัวนี้เราใช้แล้วเรากาทิ้งได้เลยนะคะ2คูณ6ได้12ตั้ง2ทด1นะคะต่อไป2คูณ6ต้อง2คูณ3 2คูณ3นะคะ2คูณ3ได้6บวกที่ทดอีก1เป็น7นะคะ เป็นไงคะดังนั้นเราก็จับคำตอบ2บรรทัดนี้มารวมกันนักเรียนสังเกตไหมว่าคำตอบของเราเราสลับที่การคูณนะคะคำตอบของเราเห็นไหมถ้านักเรียนดูนะ ถ้านักเรียนดูนะไม่แตกต่างกันเลย การคูณของเรานะคะ ไม่แตกต่างกันเลย แค่สลับที่การคูณนะคะคำตอบของเรายังคงเท่ากันอยู่นะคะดังนั้นนักเรียนก็จับมาบวกกันนะคะ4บวก0ได้4 2บวก4ได้6แล้วก็1บวก7ได้8ค่ะคำตอบของเราก็คือ864นั่นเองค่ะเป็นไงคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอสรุปเนื้อหาหน่อยก็คือการคูณเลข2หลักกับเลข2หลักนะคะไม่ยากเลย คือนักเรียนตั้งเลขให้ตรงหลักก่อนนะคะเป็นอันดับแรกจากนั้นนักเรียนต้องจับหลักหน่วยในเป็นคูไปคูณก่อนนะคะวิธีการคูณนักเรียนต้องคูณทั้งหมด2ครั้งนะคะไม่ว่าจะคูณด้วยหลักหน่วยหรือคูณด้วยหลักสิบนะคะแล้วเวลานักเรียนคูณด้วยหลักสิบนักเรียนอย่าลืมใส่ศูนย์ก่อนเสมอนะคะ ไม่ยากเลยถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะให้นักเรียนดูคลิปของคุณครูหลายๆครั้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันในห้องเรียนนะคะดังนั้นนักเรียนต้อง เป็นไงคะต้องหมั่นฝึกฝนศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้านักเรียนจะต้องสอบแล้วนะคะแล้ววันนี้นักเรียนจะต้องเจอกับคุณครูในวิชาคณิตศาสตร์เป็นคาบสุดท้ายก่อนที่นักเรียนจะสอบปลายภาคนะคะดังนั้นคุณครู ขอบอกเลยว่าคุณครูออกข้อสอบตั้งแต่บทแรกจนถึงบทที่7เลยนะคะที่คุณครูสอนไปมีทั้งหมดเนื้อหาตั้งแต่ เรื่องจำนวนนะคะเรื่องการบวกการลบนะคะแล้วก็เรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะแล้วก็เรื่อง แกนสมมาตรนักเรียนยังจำได้อีกไหมแล้วก็เรื่องเวลาจนมาถึงเรื่องการคูณนะคะที่คุณครูสอนวันนี้นะคะนักเรียนกลับไปฝึกทบทวนนะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะอย่ามัวแต่เล่นนะคะนักเรียนฝึกทบทวนเนื้อหาต่างๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำข้อสอบได้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็คุณครูฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหน้า186และหน้า187เพื่อให้ฝึกทบทวนในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะนักเรียนจะได้ทำข้อสอบได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูกระแตนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะในภาคเรียน ปีการศึกในภาคเรียนที่2นะคะถ้า เรา หมดช่วงสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะคะเราก็อาจจะต้องมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะในช่วงภาคเรียนที่2นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ